มาเจอกับช่างตี๋หลักของเศรษฐีครับคนในรุ่นนอนน้อยครับวันนี้มาพาไปดูป่านุทำอะไรนะครับว่าป่านุก็ทำอะไรนะครับวันนี้ ช่างตี๋ก็ พามาดูครับป่านุเขาทำอะไรครับของแต่งอะไรครับ ฮะ ของแต่งอะไร ของแต่งอะไรครับบาร์แล้วก็นี้มันไม่รู้ติดลิขสิทธิ์นะครับ บาร์ที่ก็ติดกง กงกง กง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 ก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วเปิดไฟด้วยครับ นี่ครับแต่ว่าพาไปดูครับกรงไหนครับที่ม้าขาวมันหลุดครับ ก็กระอัดก็มืดหน่อยนะครับไปเห็นม้ากระดูดอยู่คันเดียวครับตรงนี้นะครับที่ของม้าขาวหลุดครับ นี่ครับรอยครับรอยที่ป่าดุทำครับตรงนี้แหละนะครับที่ม้าขาว มันหลุดนะครับก็อันนี้ก็ไฟครับ <laughs> ดูครับ เนี่ยวันนี้สีมือตั้งตีล้างเลยนะแต่ตั้งตีหลักกุกล้างเองนะเนี่ย ล้างไม่เคยผิดเลยครับ เดี๋ยวป้าไปดูป่าดูป่า อันนี้บักบี้อะ ทีนี้ไหนแน่ครับ นี่ดูดิป่าไม่ทำอะไรครับเฮ็ดอะไรอยู่ครับ นี่ป่านุเฮ็ดอะไรอยู่ครับดูดิฝีมือป่านุทำป่านุทำอะไรอยู่ครับดูครับเฮ็ดอะไรอยู่ครับ ดู ของแต่งของม้าขาวครับ นี่ ดูเฮ็ดอะไรอยู่นี่ดูครับ ป่านุทำบาปอันนี้สิไม่ทั้งตีเก็บเลยทั้งตีเก็บตอนจบคลิปพอดีทั้งตีเก็บนะครับ นี่ครับป่านุทำอะไรดีครับดูป่านุทำครับแล้วเราไปดูป่านุติดนะครับป่ะป่านุเริ่มไปละ <laughs> ป่านุตรงนี้นะมันเปียกอยู่เลยนะที่ล้างไปตรงนั้นอ่ะยังเปียกอยู่นะ น่ะยังเปียกอยู่ หน่อยแน่ หน่อยแน่ หน่อยแน่เป็นไรไม่รู้ครับ ฮะ
แม่ เขาสั่งอะไรมา
ดูครับดูป่าด้วยนะเป็นไรครับ
เปิดทำไม
ดูครับดูว่าเด็ดเจ็ดครับ อุ้ยเจ็บขาเลยอะ นี่ครับ ป่านุก็จะติดตรงนี้นะครับว่าเขาติดอะไรลองชมคลิปแจ็คตีได้ครับ แจ็คตีถ่ายไปไหมคะทำนี้ครับ ก็คือเขาติด เรือบาร์แล้วเราค่ะดูใกล้ๆครับว่าเรือบาร์คืออะไร โอ้โห เรือบาร์มีน้ำด้วยครับเรือบาร์มีน้ำด้วยครับ <laughs> มีบาร์ด้วยครับ ไกลไม่เห็นตัวจริงก็เห็นแล้วว่าเขาแต่งอะไรครับ นี่สิไม่ได้ตีทำนะครับวันนี้ฝนตกครับ ก็อัดคลิปทำอะไรไม่ได้ก็ทำไม่ได้เลยครับฝนตกมากเลยครับ <laughs> ก็ดูนะครับแล้วก็ให้คลิปนี้ก็ย่าแต่แล้วก็มีตัวช่วยอะคลิปนี้ก็ลงหลังบ้านอยู่เดิมนะครับ <laughs> นี่มาค่ะมีของเล่นให้เยอะ นี่ของเล่นเขาคือลำโพงครับของเล่นเขาอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> โอเคนะเรื่องดีก็ถ่ายคลิปตับไปเรื่อยๆนะครับดูว่าเขาทำยังไงครับ นี่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มทำแล้วครับ ดูครับ เริ่มทำแล้วครับ เดี๋ยว เราตับกล้องส่งไฟให้ป่านุก่อนนี่ครับ <laughs> กดให้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ยน้ำเย็นขา โอเคนะครับ คลิปนี้ ช่างตีขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอคลิปต่อไปได้นะครับ โอเคครับ
ทำไมมันมีแค่นี้วะ อ๋อ ว่าง
<laughs> โอเคครับ